สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้ม เป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันจันทร์ที่ 30 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าการกำกับคุณภาพบริการขสมก.และรฟท.หรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ขสมก.กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงิน กรณีที่รายได้ไม่พอสำหรับรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นวงเงินกู้จำนวนทั้งหมด 8,268 ล้านบาทแล้วก็ให้กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกัน การขออนุมัติในคราวนี้ สะท้อนสภาพความเป็นจริงที่รัฐบาลยังจะต้องอุ้มรัฐวิสาหกิจอย่างขสมก.อยู่นะครับ หรือแม้แต่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ก็ตาม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานนี้เนี่ยมีผลประกอบการทางการเงินที่ย่ำแย่มีผลขาดทุนสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ให้บริการที่จำเป็นสำหรับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก คิดค่าบริการคิดค่าโดยสารในอัตราที่ถูกกว่าต้นทุนที่แบกรับอยู่ จึงมีเหตุให้รัฐบาลจะต้องเข้าไปอุดหนุนช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ประเด็นที่สังคมจะต้องช่วยกันติดตามเนี่ยคือเมื่อรัฐบาลอุดหนุนช่วยเหลือและกิจการทั้งสองก็มีอำนาจผูกขาดในตัวเองบางระดับแล้วเนี่ยนะครับ และจะมีการกำกับดูแลให้มีคุณภาพการบริการที่ดีได้หรือไม่อย่างไรและกำกับดูแลประสิทธิภาพในการบริหารจัดการได้อย่างไร ประเด็นเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่จะดูแลประโยชน์ของประชาชนเลยก็ว่าได้นะครับกลไกอย่างหนึ่งคือการที่กระทรวงการคลังได้ ให้ขสมก.และรฟท.เนี่ยต้อง รายงานผลการให้บริการสาธารณะรวมทั้งให้มีการจัดทำข้อสังเกตของคณะกรรมการเงินอุดหนุนบริการสาธารณะในการปรับปรุงการให้เงินอุดหนุนบริการสาธารณะ ล่าสุดเนี่ยนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ได้รายงานว่าคณะกรรมการได้พิจารณารายงานผลการให้บริการสาธารณะประจำปีงบประมาณ 2565 ของขสมก.และก็การรถไฟแล้วนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจยกตัวอย่างมีดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่ 1 รายงานผลการให้บริการสาธารณะของขสมก.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 คือ 1 ขสมก.ให้บริการรถโดยสารธรรมดา มีรถวิ่งอยู่จริงจำนวนทั้งหมด 1,477 คัน จากเป้าหมายคือ 1,460 คัน ซึ่งถือว่าเกินเป้าหมาย ระยะทางรวมทั้งสิ้น 88.92 ล้านกิโลเมตร หรือ 88,920,000 กิโลเมตร ซึ่งเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือ 111,380,000 กิโลเมตร ยังถือว่าต่ำกว่าเป้าหมาย เนื่องจากขสมกเนี่ยขาดอัตรากำลังพนักงานขับรถ และพนักงานเก็บค่าโดยสาร และขสมกก็เน้นการให้บริการในช่วงเช้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน และมีรถเสียระหว่างการให้บริการ ส่งผลต่อการเปลี่ยนกะรถ และทำให้ในช่วงบ่ายมีจำนวนรถโดยสารให้บริการน้อยลง แล้วกรมการขนส่งทางบกยังมีการปฏิรูปเส้นทางการเดินรถซึ่งมีระยะทางที่สั้นกว่าเดิม จึงทำให้กิโลเมตรในการให้บริการเนี่ยลดลง ประการที่2ครับ ผลการดำเนินงานของขสมกนะครับอย่างเช่น 2.1 ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอยู่ที่ 88.80% ซึ่งสูงกว่าเป้าหมาย 2.80% เนื่องจากขสมกมีการอบรมพนักงานในการให้บริการกับผู้โดยสารอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อ 2.2 ครับ การเกิดอุบัติเหตุมีการเกิดอุบัติเหตุ 13.48 ครั้งต่อระยะทาง 1 ล้านกิโลเมตร ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้คือไม่เกิน 8 ครั้งต่อ 1 ล้านกิโลเมตร เนื่องจากรถโดยสารมีสภาพชำรุดทรุดโทรมจากอายุการใช้งาน สภาพผิวถนนที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆทำให้มีจุดเสี่ยงตามถนนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ รวมถึงมีพนักงานขับรถซึ่งยังใหม่ยังขาดประสบการณ์ในการขับรถโดยสารสาธารณะ 2.3 ครับ จำนวนครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยซึ่งถูกจับได้จากระบบตรวจสอบและติดตามการปฏิบัติการการเดินรถ มีการตรวจจับได้จำนวนทั้งสิ้น 126,740 ครั้ง เป็นไปตามเป้าหมายนะครับโดยเก็บข้อมูลจากจำนวนครั้งที่พนักงานขับรถโดยสารใช้ความเร็วเกินกำหนดอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากสัญญาณ GPS ไม่เสถียร และมีการนับซ้ำซ้อนเลยทำให้จำนวนครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ข้อ 2.4 ครับ ต้นทุนต่อกิโลเมตรทำการสูงกว่าเป้าหมายโดยอยู่ที่ 44.42 บาทหรือ 44 บาท 42 สตางค์ต่อกิโลเมตรทำการเป้าหมายอยู่ที่ 37 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลเมตรทำการ เนื่องจากต้นทุนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวรถเช่นค่าประกันภัยค่าเชื้อเพลิงและก็ค่าใช้จ่ายพนักงานเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงกว่ากรอบการคำนวณตามบันทึกข้อตกลงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ข้อ 2.5 ครับการร้องเรียนเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยจากระบบการร้องเรียนผู้โดยสารผ่าน call center มีจำนวนทั้งหมด 2,322 ครั้งเป็นไปตามเป้าหมาย ประการต่อมาครับประการที่ 3 การพิจารณาเงินอุดหนุนบริการสาธารณะ หัวข้อนี้เนี่ยนะครับ คณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นว่าผลขาดทุนจากการให้บริการสาธารณะมีจำนวนทั้งหมด 2,530 ล้าน 590,000 บาท กรอบวงเงินอุดหนุนบริการสาธารณะ อยู่ที่ 2,279 ล้าน 780,000 บาทนะครับ มีการหักค่าการปรับผลการประเมินค่าตัวชี้วัดในบันทึกข้อตกลงการให้บริการสาธารณะจำนวน 786 ล้าน 990,000 บาททำให้ผลขาดทุนจากการให้บริการสาธารณะประจำปี 2565 ภายหลังจากการปรับผลการประเมินค่าตัวชี้วัดคิดเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,743 ล้าน 6แสนบาท แบ่งจ่ายเป็น 3 งวด งวดที่ 1 จำนวน 1,139 ล้าน 890,000 บาท อันนี้เบิกจ่ายไปแล้ว งวดที่ 2 กับงวดที่ 3 รวมแล้วเนี่ยเป็นจำนวน 603 ล้าน 7แสนบาท ประการที่ 4 ครับ ข้อสังเกตของคณะกรรมการเห็นควรให้ขสมก.ดำเนินการนะครับ อย่างเช่นการเก็บข้อมูลรายได้ค่าโดยสารจากการจำหน่ายตั๋วโดยสารที่เป็นตั๋วกระดาษ จากบัตรสวัสดิการและก็บัตรอิเล็กทรอนิกส์แยกตามประเภทของราคาค่าโดยสารที่มีการลดหย่อนตามกลุ่มผู้โดยสาร อย่างเช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เด็กนักเรียนนักศึกษาเพื่อให้การจัดทำประมาณการรายได้ค่าโดยสารและจำนวนตั๋วโดยสารสำหรับขอรับเงินอุดหนุนจากภาครัฐเนี่ยมีความสอดคล้องกับข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง พัฒนาและปรับปรุงระบบ GPS ให้มีความเสถียรเพื่อให้สามารถบันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน และควรจะรวบรวมข้อมูลการร้องเรียนให้ครบทุกช่องทาง รวมทั้ง การนำเอาข้อมูลที่ได้จากระบบ GPS และก็ระบบการร้องเรียนเนี่ยเอามาวิเคราะห์สาเหตุ และก็กำหนดแนวทางแก้ไขเพื่อพัฒนาคุณภาพการให้บริการสาธารณะของขสมก.ต่อไปนะครับ ตัวชี้วัดจำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุสำหรับรถโดยสารธรรมดาที่ขสมก.เป็นฝ่ายผิด ตรงนี้ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับ อยู่ในระดับที่สูงกว่าเป้าหมายค่อนข้างมาก ดังนั้นขสมก.จะต้องให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยกับการให้บริการผู้โดยสารด้วยนะครับขสมก.เนี่ยมีผลการขาดทุนจากการให้บริการสาธารณะที่ภาครัฐต้องให้การสนับสนุนค่อนข้างสูงในแต่ละปี ขณะที่จำนวนผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงเห็นควรให้คณะกรรมการพิจารณาทบทวนบทบาทของขสมก.ในการให้บริการรถโดยสารประจำทางในพื้นที่ดังกล่าวให้มีความชัดเจน รวมทั้งศึกษาและวิเคราะห์จำนวนผู้โดยสารที่ยังต้องใช้บริการสาธารณะในเชิงสังคม เพื่อนำมากำหนดแนวทางในการให้บริการสาธารณะเชิงสังคมที่เหมาะสม และก็สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนกำหนดแนวทางการให้เงินอุดหนุนสำหรับการให้บริการสาธารณะเชิงสังคมที่เหมาะสมยิ่งขึ้น และไม่เป็นภาระทางการเงินของภาครัฐเกินความจำเป็น ข้อมูลและข้อเสนอแนะข้างต้นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับสมควร ที่จะได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่องเพื่อประโยชน์และความคุ้มค่ากับการที่จะต้องใช้เงินจากคนทั้งประเทศเนี่ยเข้ามาอุดหนุนกัน นี่เป็นส่วนของขสมก.นะครับสารส้มบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับมาดูกรณีของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.กันบ้างนะครับ